คนในประเทศแทบไม่รู้ความเคลื่อนไหว ภาพน้องยลดารองหานาม สามสิบห้า ปีที่หายไปแต่งเศรษฐีนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนไทยได้ร่วมยินดีกับนางงามจักรวาลคนที่สองของประเทศไทย คือปุ๋ยภรณ์ทิพย์ ผู้คนต่างให้ความสนใจกับวงการนางงามมากขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีสาวงามได้ครอบครองมงกุฎอันทรงคุณค่าจากเวทีนางสาวไทย แต่คนในประเทศแทบไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเธอเลย นับตั้งแต่เสร็จสิ้นภารกิจในการดำรงตำแหน่ง จนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ที่ชื่อของน้องยลดารองหานาม เริ่มเลือนหายจนเกือบจะจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ ปัจจุบันน้องยลดาใช้ชีวิตคู่กับสามี กฤษณาวจีไกรลาศ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ฝีมือเก่งกาจ มีธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรที่คนแถบจังหวัดนนทบุรีรู้จักกันดี เมื่อเจอเธออีกครั้งในบทบาทของคุณแม่ลูกสาม แต่พอได้พูดคุยจึงรู้ว่าเธอยังคงเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทางคำพูดเสมอ เราจึงชวนเธอมารำลึกเรื่องราวชีวิตตั้งแต่วันที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ความกดดันที่มาพร้อมกับความปลื้มใจในวันที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย เกิดขึ้นเมื่อน้องยลดาตัดสินใจใช้ช่วงเวลาปิดเทอมหาประสบการณ์ เธอคือผู้หญิงที่ถนัดเรื่องกีฬามากกว่าความสวยความงาม ถ้าพูดอย่างเข้าใจง่ายๆ เธอไม่ใช่ตัวเต็ง ที่สำคัญช่วงเวลาพิธีกรประกาศชื่อว่าเธอได้ตำแหน่ง ยังมิวายถูกมองว่ามั่นใจเกินไป เหมือนคนที่รู้มาแล้วว่าจะได้ครองมงกุฎ งานนี้เธอพร้อมจะให้ความกระจ่างถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว คุณพ่อคุณแม่เราไม่เคยเห็นข่าวลูกสาวเลย เพราะในรุ่นเราที่ประกวดดาวเด่นเยอะมาก และที่สำคัญคุณแอนเพชรรัตน์ รองอันดับหนึ่งเราก็เชียร์เขาอยู่ เขาหน้าสวยมาก แต่ณตอนนั้นเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุด สู้เต็มที่ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราชิลๆ เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีแรงกดดัน พอเข้ารอบสิบคน ก็ตกใจที่มีชื่อเรา และยังได้ขวัญใจช่างภาพด้วย พอเหลือเรากับคุณแอนสองคนสุดท้าย ตอนนั้นมีคนสงสัยว่าทำไมเราดูมั่นใจมาก มีการพยักหน้า และเราก็จูงมือแอนเดิน บอกตรงๆเลยว่า ตอนนั้นคิดแค่ว่าการประกวดจะจบแล้ว ไม่ได้อยู่บ้านมาหนึ่งเดือน คิดถึงพ่อแม่มาก การแสดงออกเลยเหมือนคนมั่นใจ พอประกาศคนที่ได้ตำแหน่งเป็นชื่อเรา เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ประกาศรองอันดับหนึ่งหรือเปล่า และตอนนั้นบางคนอาจจะไม่เห็นเราย่อ หรือไหว้ เพราะตอนซ้อมเราไม่ได้ดู หัวเราะ ต้องขออภัยด้วย คือเราคิดว่าคนสวยๆเยอะจริงๆ เธอเล่าถึงวินาทีที่ได้ครองมงกุฎอย่างเฮฮา ด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกลื่นหู เหมาะสมกับอาชีพพิธีกร ที่เธอการันตีว่าเป็นอาชีพที่เธอถนัดที่สุด แต่นั่นคืออดีต เพราะปัจจุบันน้องยลดาหันหลังให้กับวงการบันเทิงเพื่อสานต่อธุรกิจครอบครัวสามีมูลค่ามหาศาล